สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิพานุตงนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรหญิงค่ะ
สวัสดีครับผมนายสุภรัตน์พิพันธ์วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรชายวันนี้ครับ
วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์พิเศษพี่ปุณณดากันนะคะ ซึ่งเป็นผู้หญิงคนแรกนะคะที่ได้ทำงานบนแท่นขุดเจาะปิโตรเลียมกลางอ่าวไทยค่ะ และยังเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ คณะสาธารณสุขศาสตร์และสิ่งแวดล้อม สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยของเรานั่นเองค่ะ
ครับตอนนี้พี่เขาได้รอเราอยู่ข้างในนะครับวันนี้เราจะไปพบกับพี่กันตามกันมาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รบกวนรบกวนพี่แนะนำตัวแบบเป็นทางการอีกรอบได้ไหมครับ
ได้ค่ะพี่ชื่อพิสารนะคะชื่อปุณดากนกรัตนโชติค่ะ
อะไรเป็นเป็นจุดมุ่งหมายเป็นจุดแรงจูงใจนะครับพี่เข้ามาศึกษาที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติสาขาอาชีวะอนามัยและความปลอดภัย
สิ่งที่เป็นแรงจูงใจสำหรับพี่นะตอนนั้นนะคะก็พี่รู้สึกว่าการที่เอ่อเราจบไปจากสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยเนี่ยมันมีทางเลือกให้เราสามารถเลือกได้นะคะเพราะว่าพอเราเอ่อหลังจากเรียนจบเนี่ยเราสามารถทำเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน มันก็จะมีสถานประกอบการองค์กรต่างๆรับราชการ ทำงานตามโรงพยาบาลหรือว่าตามบริษัทเอกชนต่างๆคือ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยไปเลือกว่าเราจะเน้นไปทางด้านไหนเป็นเฉพาะเจาะจงยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะอยากไปในสายปิโตรเลียมหรือว่าไปทางสายแบบโรงกลั่น โรงงานผลิต อุปกรณ์ใน การประกอบรถยนต์ยกตัวอย่างนะคะคือทางเลือกมันเยอะมากๆเลยค่ะ
ตอนจบมาใหม่มันยากไหมครับการหางานครั้งแรกเลยครับของพี่อะครับ
สำหรับพี่เอ่อก็มันไม่ได้ยากขนาดนั้นมันไม่ได้ยากจาก เกินกว่าสิ่งที่เราคิดเอาไว้ คือด้วยความที่ตอนคือพี่เรียนจบสิบกว่าปีมาแล้วแล้วตอนนั้นก็สาขานี้ก็ยังไม่ได้เปิดกว้างมากขนาดนี้ ดังนั้นเราก็ค่อนข้างมีทางเลือกพอสมควรแต่ว่าสิ่งที่พี่คิดว่ายากก็คือทำยังไงที่เราจะเตรียมตัวเตรียมความพร้อมของตัวเราเองเนี่ยในการที่จะไปสัมภาษณ์งานเพราะว่ามีหลายๆครั้งเวลาที่พี่ไปแล้วพี่สัมภาษณ์แล้วเรารู้สึกว่าหลังจากเสร็จจากการสัมภาษณ์เนี่ยเรารู้สึกว่าผลออกมาไม่ดีเลยเราเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่เราทำไมเราถึงทำได้ไม่ดีก็ลองมานั่งคิดดูว่าแสดงว่าเป็นเป็นเพราะว่าเราไม่มีการเตรียมตัวที่ดีนอกจากการเตรียมตัวเราก็ต้องมีประสบการณ์การที่เราจะคาดหวังว่าไปสัมภาษณ์ที่แรกเราจะได้งานเลยพี่คิดว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะคะดังนั้นถ้าเกิดเราเฟลจากที่แรกเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปคิดมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาคือมันเกิดขึ้นกับทุกคนก็ลองที่ที่สองลองที่ที่สามแล้วโอกาสมันจะดีมากขึ้นเพราะว่าเราเริ่มมีประสบการณ์และเราเริ่มรู้แล้วว่าคนที่จะถามคำถามเราเนี่ยเขามองหาคำตอบแบบไหน
ก็ต้องล้มเหลวมาก่อน
ใช่ค่ะเราเรียนรู้จากสิ่งที่เราทำผิดพลาดนี่แหละค่ะ
แล้วก็ตอนที่พี่ได้ก้าวเข้ามาสู่ทำงานในอ่าวครับจุดเริ่มต้นของงานนี้ครับมันเริ่มจากยังไงครับจุดเริ่มต้นที่พี่ได้เข้ามา
จุดเริ่มต้นจากการทำงานก็คือณณตอนนั้นเขาก็จริงๆทุกทุกบริษัทก็เหมือนเหมือนบริษัททั่วๆไปอะค่ะเขาก็เปิดรับเปิดรับสมัครแล้วก็มองหาคนที่จะลงไปทำงานในแท่นขุดเจาะอย่างยกตัวอย่างของบริษัทพี่ใช่ไหมคะพี่ก็ณตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่ามันอาจจะไกลเกินความฝันของเราเพราะว่าเราไม่ได้คือพี่ไม่ใช่เด็กเนิร์ดไม่ไม่ใช่สายวิชาการดังนั้นเอ่อ มันก็ดูไกลตัวเราแต่ว่าณตอนนั้นพี่พี่รู้สึกว่ายังไงพี่ต้องลองเพราะว่าหนึ่งอย่างน้อยเราก็มีโอกาสที่จะมีประสบการณ์การสัมภาษณ์กับบริษัทใหญ่ๆถ้าเกิดเราพลาดไปเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้เสียอะไรเลยเหมือนเราเราได้มีแต่ได้อะค่ะก็เลยลองลองดูค่ะ
แล้วจากพี่ได้ลงไปทำงานเนี่ยคือที่นู่นครับผู้หญิงมีน้อยมากพี่คิดยังไงกับผู้หญิงที่จะไปทำงานที่นู่นนะครับความรู้สึกยังไงกับพวกเขา
เออจริงๆต้องขอบคุณบริษัทมากกว่าที่เอ่อให้โอกาสผู้หญิงคือ จะมีหลายองค์กรที่เขาไม่ได้มองว่างานนี้จะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นหรือเป็นผู้หญิงเท่านั้นเพราะว่าพี่คิดว่าทุกตำแหน่งเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงมีความสามารถเท่าๆกันดังนั้นเพศสภาพของเราเนี่ยไม่ได้มีส่วนที่จะไปทำให้มันเกิดผลกระทบกับการทำงานเลย และตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าภูมิใจที่ที่ได้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ลงไปทำงานในในแท่นขุดเจาะแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะๆเพราะว่าเราได้ร่วมงานกับคนที่นอกจากเป็นผู้ชายแทบจะทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ยังเป็นคนที่มีประสบการณ์ซึ่งบางคนในประสบการณ์เขาสามสิบกว่าปีเงี้ยคือประสบการณ์ที่เขาทำงานเนี่ยมากกว่าอายุเราด้วยซ้ำแต่ว่าเรามีโอกาสตรงนั้นนะคะก็ต้องทำกับมันให้ดีที่สุด
แล้วก็ผมได้ยินมาจากในนิตยสารว่าพี่ได้รับฉายาว่ามิตรแห่งอ่าวไทยครับรู้สึกยังไงกับความคิดนี้ครับที่เขาบอกว่าพี่เป็นมิตรแห่งอ่าวไทยเนี่ยครับ
จริงๆตอนนั้นก็เหมือนพนักงานก็แซวกันขำๆเฉยๆนะคะว่าเป็นมิสอ่าวไทยด้วยด้วยความที่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยผู้หญิงที่ลงไปทำงานในแท่นขุดเจาะไม่ได้มากขนาดนี้เอ่อนานๆที่จะมีทีแล้วอย่างเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะตอนนั้นคือพี่ก็เป็นคนแรกแล้วก็แต่พี่มีความภูมิใจที่เขาเรียกเราแบบนั้นเพราะว่าไอ้ที่มาของชื่อเนี้ยมันมาจากความรักที่เขามีให้กับเราให้เราเป็นมิตรกับทุกคนเรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเราไม่ได้ไปมองหาข้อบกพร่องของการทำงานของเขาแต่เราไปเพื่อช่วยที่จะทำยังไงให้เขาปลอดภัยมากขึ้นนะคะ
แล้วการใช้ชีวิตที่แท่นขุดเจาะค่ะการใช้ชีวิตประจำวันที่แท่นขุดเจาะมันแตกต่างจากการใช้ชีวิตประจำวันทั่วๆไปไหมคะ
ไม่อะค่ะก็เหมือนการใช้ชีวิตประจำวัน
ไม่ลำบากกว่า
ทั่วๆไป ไม่ลำบากค่ะ
แล้วเวลา
ค่ะแล้วการที่เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะแล้วเราแบบว่ามีวิธีการสร้างความสัมพันธ์กับพนักงานยังไงให้เขาแบบว่าทำตามกฎระเบียบอะค่ะ ทำตามกฎระเบียบที่เราทำ
จริงๆพี่ว่าเทคนิคในการทำยังไงให้พนักงานปฏิบัติตามกฎระเบียบเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้หญิงผู้ชายคือเราไม่สามารถเอาความเป็นผู้หญิงของเราเนี่ยไปทำให้เขาทำตามกฎระเบียบแต่สิ่งที่เราทำก็คือในฐานะที่เราเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทำความเข้าใจกับเขาก่อนว่าเป็นเพราะอะไรเขาถึงไม่ปฏิบัติตามมันมีอะไรบ้างที่เราสามารถช่วยแก้ไขปรับปรุงให้ได้คือเราเราต้องแก้ไขปัญหาในระยะยาวค่ะอย่าแก้ไขปัญหาในระยะสั้นๆ เพราะถ้าเกิดเรามองหาสิ่งที่ผิดเราแก้หาแก้ไขปัญหาที่จุดบกพร่องต่างๆเหล่านั้นก็คือเหมือนเป็นการแก้ไขแค่จุดตรงเนี้ยในอนาคตมันก็อาจจะเกิดขึ้นอีกแต่ถ้าเกิดเราทำความเข้าใจกับปัญหาแล้วแก้มันให้ถูกจุดไปตรงที่ต้นตอของมันปัญหาเหล่านั้นก็เป็นการแก้ไขในระยะยาวมันก็จะไม่เกิดปัญหาแบบนั้นซ้ำๆอีกแล้วค่ะ
ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะพี่มีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่อยากเรียนสาขาอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยบ้าง
ค่ะสำหรับน้องๆที่อยากเรียนสาขาด้านอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนะคะก็อยากให้ลองทำความรู้จักตัวเองก่อนว่าตกลงแล้วตัวเองเนี่ยชอบ ที่จะทำงานเกี่ยวกับสาขาอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยหรือเปล่านะคะหลังจากนั้นก็ลองพอพอเราเข้าใจตัวเองแล้วเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันยังมีอะไรบ้างที่ยังขาดอยู่เรายังอยากเรายังมีคำถามในหัวอะไรอีกบ้างเพราะว่าสาขาอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยหรือการทำงานที่พี่ทำเนี่ยคือพี่คิดว่ามันดีมากๆตรงที่เรามีทางเลือกที่จะทำ ยกตัวอย่างหลายๆครั้งที่พี่เห็นว่า เพื่อนๆของพี่อาจจะทำงานสักพอเริ่มมีประสบการณ์เนี่ยเขาก็สามารถเลือกที่จะเปลี่ยนสายงานอาชีพแต่ยังอยู่ในอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยอยู่ ยกตัวอย่างเช่น พอเริ่มเราเริ่มมีประสบการณ์เราอยากจะเป็นที่ปรึกษาให้กับตามองค์กรหรือตามบริษัทต่างๆนะคะเราก็สามารถทำได้ หรือเราอาจจะอยากเป็นผู้ที่ฝึกอบรมพนักงานผู้ที่จะไปสอนคนอื่นที่เขาไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยก็สามารถทำได้หรือบางคนก็จะเน้นไปทางด้านวิชาการไปเลยอะค่ะคือมันมีทางเลือกเยอะมากๆเพราะว่าพี่มองว่าสาขาอื่นๆอาจจะไม่มีหรือคณะอื่นๆอาจจะไม่มีบางทีพอพอเราเริ่มทำกับสิ่งที่เราทำอยู่นะตอนนี้พอเราไม่ชอบเราก็ยังจำเป็นต้องทำทำมันต่อไปอะค่ะแต่สำหรับสาขาเนี้ยคือพอเราเราเริ่มรู้สึกว่าเออเราอาจจะไม่ชอบแล้วก็ลองมองหามุมมองใหม่ๆที่ทำเพราะว่าสาขานี้มันกว้างมากๆอะค่ะโอกาสมันเยอะมากค่ะ
ครับวันนี้ครับเราต้องขอขอบคุณคุณพี่บุรีดาวมากเลยครับที่ให้เกียรติเรามาสัมภาษณ์ในวันนี้ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้มารับชมในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับหลังจากเราได้สัมภาษณ์คุณพี่สาวมาแล้วนะครับอาจทำให้ท่านผู้ชมหลายคนเกิดความสนใจและก็เป็นแรงจูงใจทำให้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติสาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะครับ ซึ่งผมหวังว่าในอนาคตเราจะได้เป็นครอบครัวจปหัวเฉียวด้วยกันนะครับและสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันนะครับ